ความเดิมตอนที่แล้ว แกสตองรู้ว่าที่ปราสาทมีอสูรร้ายอาศัยอยู่ เขาและพรรคพวกมุ่งหน้าไปที่ปราสาทเพื่อฆ่าอสูร ทันใดนั้นเบลรีบวิ่งเข้าไป ได้โปรด ข้ารักท่าน อย่าตาย อสูรฟื้นคืนชีพเพราะความรักที่เบลมีให้เขา และนั่นทำให้คำสาปสลายไปในที่สุด และแล้วอสูรก็ได้กลับมาเป็นเจ้าชายหนุ่มรูปงามดังเดิม และทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข รินเดเระจัง สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกม The Sims 3 นะคะ ภาคของเจ้าหญิงเบลค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้เล่น The Sims 3 กันมาเป็นปีเลยนะคะ ก็มีหลายๆคนเนี่ยคือแบบอยากให้กลับมาเล่นภาคเบลนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหยุดไปกระทันหันแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะคะ เนื่องจากว่าแบบไม่ได้เข้า The Sims 3 เลย เพราะว่าพวกที่เป็นมอดหรือว่าของเสริมเนี่ยมันแบบโหลดมาเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าพี่ลินก็เล่น The Sims 3 เนี่ยมาตั้งหลายภาคแล้วเนาะ มันก็เลยแบบว่าเข้ามาเล่นแล้วก็ค้าง ก็เลยต้องเคลียร์นะคะ ตอนเก่าๆแบบแยก save ไปแยก mod ไปอะไรอย่างนี้ ตอนนี้นะคะหญิงเบลเนี่ยก็ได้อยู่กับเจ้าชายแล้วค่ะ เอ้า อ๋อ เขาจะไปลงแข่งคาบแอปเปิลกับเจ้าชาย แต่ว่าอยากให้มากินก่อน เจ้าชายบอกโอเค งั้นกินก็ได้ คือตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ที่ปราสาทของเจ้าชายแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่มนต์สลายไปเนี่ยพวกน้องหมาเนี่ยก็กลับมาเป็นมนุษย์นะคะ เป็นคนอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเบลเนี่ย เอ้า <laughs> จะให้เจ้าชายมานั่งกินกับเบล แต่ว่าเบลเนี่ยเขาแบบอยากใช้ชีวิตแบบว่าไลฟ์สไตล์ของเขาก็แบบว่าไม่ได้อยู่ในวังอะไรอย่างนี้มั้งก็เลยแบบอยากให้มาอยู่ข้างนอกนะคะ เจ้าชายก็เลยซื้อบ้านไว้ข้างนอกค่ะ เบลกินหมดแล้ว เจ้าชายยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวเราจะแข่งขันคาบแอปเปิลด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนั่งรอเจ้าชายก่อน เจ้าชายก็เป็นหนุ่มรูปงามเลยค่ะ แต่ว่ายังใส่ชุดเจ้าชายอยู่นะคะ เราก็แค่ย้ายบ้านนะคะ มาอยู่บ้านที่แบบว่าดูดีกว่าปราสาท เพราะว่าปราสาทเนี่ยเก่าแก่ มีมาเป็นร้อยๆปีใช่ไหมล่ะ เจ้าชายบอกไม่กินแล้ว จะแข่งคาบแอปเปิลกับเบล ตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ คือยังเป็นกิ๊กกันอยู่ค่ะ เนื่องจากว่าก็ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ นี่ไง ความปรารถนาของเจ้าชายนะคะ คือการได้แต่งงานกับเบลค่ะ เบลก็ยังเป็นแบบ หญิงใสซื่อบริสุทธิ์
Orska, Sabina.
<laughs> ใสซื่อเหรอ แต่ว่าเรื่องบริสุทธิ์นี่คือบริสุทธิ์จริงๆนะ ถ้าใครจำไม่ผิดนะคะ ที่เล่นไป part 8 หรือว่า part 7นั่นแหละที่แบบ พี่ลินก็แบบแกล้งจะให้เจ้าชายเนี่ยขืนใจเบลใช่ไหมคะ แล้วเบลก็ไม่ยอม เจ้าชายดราม่าอยู่เลย เมื่อไหร่จะแข่งกันเนี่ย อันนี้ก็เป็นบ้านที่แบบว่าโหลดมาใหม่แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เบลก็ยังมี ความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อนะคะ ส่วนแกสตองจริงๆควรตายไปแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เบลชวนข้ามาเล่นอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ เจ้าชาย <laughs> นี่ก็มาดูกันนะคะว่าใครจะชนะ โอ้คิดถึงสโนไวท์ที่แบบจบไปเลย คือตระกูลอาดิสนีย์ที่เล่นมานะคะ มีแค่สโนไวท์กับเจ้าชาย มีแค่สโนไวท์อะที่ไม่ได้แบบมีลูกอะ <laughs> เนาะคนอื่นๆก็แบบมีลูกกันไปหมดเลย เอลซ่า อันนา อะไรอย่างงี้เนาะ ขนาดน้องออโรร่ายังมีลูกอะเดี๋ยวเบลก็ต้องมีลูกด้วยนะคะ เพราะว่าคิดว่าความปรารถนาของเจ้าชายเนี่ย พอแต่งงานแล้วก็ต้องอยากมีลูกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดูบ้านกันด้วยนะคะ โอเค ก็ เป็นบ้านที่แบบว่า สไตล์อิฐแบบ modern หน่อยๆนะคะ สมัยก่อนก็ยังไม่ modern หรอก แต่เราก็อยากได้บ้านอย่างนี้ เบลโฉมงามคือนักคาบที่ดีที่สุดในตอนนี้ เธอชนะการแข่งขัน เจ้าชายโทรเลย โทรไปฟ้องใครเนี่ย เอ้า มอริสนะคะ คือพ่อของเบลโทรมาคุยกับเจ้าชาย ไม่โทรมาคุยกับเบลนะคะ สงสัยคิดถึงลูก แล้วก็แบบอยากสอบถามว่าลูกเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็ยังมีรถเจ้าชายคันเดิมอยู่นะคะ ก็เป็นรถแบบสมัยก่อนนั่นแหละเนาะ ส่วนบ้านก็จะมีกระจกรอบบ้านเลยค่ะ คือเห็นบ้านหลังนี้แล้วก็ถูกใจนะคะ คิดว่าเหมาะกับภาคของเบลนะคะ ก็เลยโหลดมาค่ะ ก็จะเป็น2ชั้นนะคะ คือที่ชอบที่สุดคือมันเป็นเถาวัลย์แบบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เขาตกแต่งสวย เป็นอิฐนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในบ้านกันดีกว่านะคะ มาดูที่ชั้นแรกเลยค่ะ โทนสีบ้านก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ให้แบบ เหมาะกับภาคนี้นะคะ อ๋อ เรายังเล่นอยู่ในเมืองเดิมนะคะ คือเมือง ดากอนวัลเล่นะคะ เป็นเมืองมังกรค่ะ <laughs> อยู่เมืองเดิมเลย ใครลืมเมืองไปแล้วหรือยังเนี่ย คือแบบมันนานมากๆแล้วไง ห้องครัวค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีเตาแก๊สนะคะ มีขนมปังค่ะ จริงๆห้องตรงนี้เนี่ยก็คือห้องที่แบบรับประทานอาหารที่แบบงานเลี้ยงนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแบบ ทำอะไรดีเนาะ เพราะว่าอยากแต่งห้องตรงนี้ใหม่นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็มีให้นั่งกินข้าวแล้วก็เลยแบบ ซื้อบาร์มานะคะ ให้มาแบบ มาแบบว่าชงอะไรอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้เบลมา have drink นะคะ ทำเครื่องดื่ม ก็กะว่าจะซื้อเปียโนหรือว่าโต๊ะพูลนะคะ มาเล่นสนุกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ก็จะมีโซฟานะคะ แล้วก็มีทีวีค่ะ ตอนแรกทีวีใหญ่กว่านี้นะคะ แต่รู้สึกว่ามันเทอะทะไปก็เลยเลือกทีวีแบบนี้นะคะ อ้าวเบล เดี๋ยวนะ หน้าบ้านมีสระว่ายน้ำด้วย หญิงเบลบอกว่าอยากว่ายน้ำต่ออีกจัง อันนี้ทรงผมแบบโดนน้ำใช่ไหมเปียก เป็นลอนเชียว <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ฝั่งนี้เป็นทีวีนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ เป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ ไม่รู้ว่าจะให้ใครนอนดี ไม่รู้ว่าตอนนี้ทั้งคู่นอน ด้วยกันได้หรือยังนะคะ ยังไม่ได้ขอเป็นแฟนอะไรเลย แล้วก็ที่ชอบมากๆนะคะ ก็เป็นห้องน้ำค่ะ ถ้าเรายกกำแพงขึ้น นี่ เฮ้ย วันนี้เป็นวันฟูมูลนะคะ พระจันทร์เต็มดวง ไม่ เจ้าชายยังเป็นหมาป่าอยู่ ไม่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  โอ้ พระจันทร์ดวงใหญ่มาก เจ้าชายกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า ปกติเนี่ยตอนเล่นซิม3นะคะ จะเลือก เป็นวันพระจันทร์เสี้ยวนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยสุ่มพระจันทร์นะคะ ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน ไม่นะ ไม่นะ เจ้าชาย เจ้าชายกลับไปเป็นหมาป่าเหมือนเดิม ไม่ เดี๋ยว เจ้าชายถึงกับร้องไห้เลยนะคะ หันหน้ามาหน่อย
Susu, work,
ทำไมแบบ
Maja, Wef.
หน้าตาเปลี่ยนไป ขอดูใกล้ๆ จริงๆสีผมไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เคราไม่ได้เป็นสีนี้ เจ้าชายร้องไห้ นี่ข้าจะต้องกลับมาเป็นหมาป่าเหมือนเดิมใช่ไหม เอ๊ะ ทำไมหมาป่าเปลี่ยนไปอ่ะ <laughs> ปกติไม่ได้เป็นหน้าตาอย่างนี้อ่ะ จริงๆเป็นเจ้าชายคนเดิมนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบต้องเข้าไปแต่งใหม่อ่ะ เครื่องแต่งกายชุดอื่นเป็นมะเนี่ย เครียดเลยไหนบอกว่ามนสลายไปแล้วไง เป็นหมาป่าอีกรูปลักษณ์หนึ่งนะคะ ก็ น่ากลัว คือเราจะกลายร่างเป็นมนุษย์ไม่ได้ ในค่ำคืนที่แบบว่าพระจันทร์เต็มดวงนะคะ โอ้ยหมาป่ากำลังปรากฏกายแล้ว โอ้ยทำไงดีเนี่ย <laughs> ก็จริงๆอยากเล่นแบบว่าลูกครึ่งหมาป่ากับมนุษย์อยู่นะคะ เอาเป็นว่า วันที่พระจันทร์เต็มดวงเนี่ย เจ้าชายก็ยังกลับไปเป็นหมาป่านะคะ เป็นมนุษย์หมาป่าค่ะ คือแบบนั่นแหละ นอกจากว่าเราตั้งค่าดวงจันทร์ไม่ให้เต็มดวงนะคะ ก็จะไม่กลับไป หญิงเบลออกไปทำอะไรข้างนอก หญิงเบลชอบเล่นน้ำมากๆเลยไปพักผ่อน ท้องฟ้าในวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยก็จะเป็นท้องฟ้าที่แบบว่าสีมันจะเป็นอย่างนี้แหละ โอ้โห ซื้อให้ค่ะ นางชอบเล่นอ่ะเนาะ ทำไมเบลไปนอนห้องเตียงเล็กเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราดูในบ้านกันต่อ กะว่าจะให้ดูในบ้านกันต่อนะคะ แต่ว่าแสงมันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวให้ทั้งคู่ไปนอนก่อนเนาะ เจ้าชาย อ้าว มีความแย่งเตียงเดียวกัน เบลไม่ต้องให้เจ้าชายไปนอน เบลนอนห้องนี้ นอนหลับนะคะ โอเค เดี๋ยวให้เจ้าชายนะคะ กลายร่าง กลับมาเป็นมนุษย์นะคะ เบลก็น่าจะตกใจแล้วก็แอบกลัวหน่อยๆ เอาเบลไปทำไส้กรอกกินอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูกันต่อเลยนะคะ คือเมื่อกี้เนี่ยเราดูห้องน้ำใช่ไหมว่าแบบ สวยมากๆเลยนะคะ ตรงเนี้ย ตรงโต๊ะนะคะ แล้วก็มีอ่างน้ำนะคะ เจ้าชายมาอาบน้ำหน่อย แล้วมีฝักบัว มี โถสุขภัณฑ์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กัน ชั้น2นะคะ ก็จะมีห้องนอนใหญ่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกแล้วค่ะ เขาก็ทำโทนสีขาวเนาะ จะได้แบบตัดกับไม้ที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ จริงๆ อันนี้น่ะ ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นห้องนอนของเด็กนะคะ ก็จะมาดูกันว่า เราจะมีลูกกันหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องมีสิ แล้วจะมีตอนไหน อันนี้คืออยากได้แฝดมากๆเลย มีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำเล็กๆ แอบส่องผู้ชายอาบน้ำค่ะ เดี๋ยวเจ้าชาย หลังเจ้าชายเกิน <laughs> คือตอนสร้างเจ้าชายเนี่ย เราสร้างตัวสูงไงคะ ก็เลยแบบไปนั่งอาบอยู่ พิงแล้วแบบหลังเกินออกมาเลย เอ้ยแขน โอเคค่ะเจ้าชาย หยุด เราจะมาดูผู้ชายอาบน้ำทำไมเนี่ย เราต้องดูผู้หญิงอาบน้ำสิ <laughs> เดี๋ยวเบลกินข้าวนะคะ อันนี้เบลก็เพิ่งตื่นเลยนะคะ ยังใส่ชุดนอนอยู่ เบลก็ผอมเหลือเกินเนาะ ความหิว เดี๋ยวเราจะต้องมีฉากแบบว่า love scene กันนิดนึงนะคะ เราไม่ได้ love scene กันนานแล้ว เจ้าชายต้องมา Morning Kiss นะคะ โอเค เบลตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็เราจะได้แบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่แบบ ตกหลุมรักกันหัวใจนะคะ เราต้องขอเป็นแฟนก่อนที่จะแต่งงาน ฮอทดอกอร่อยจัง ทำไมเบลกินแต่ฮอทดอกเนี่ย คุณภาพปานกลางก็ไม่ได้ว่าอร่อยมากเท่าไหร่นะคะ เกิดอะไรขึ้นจำอะไรไม่ได้เลย อดัมไม่รู้สึกตัวเลยว่าเขาได้ทำ เรื่องน่าสะพรึงกลัว ตอนกลายร่างไงคะ อย่ากลายอีกนะ เอาเป็นไรอะ จะอ้วกนะคะ จากอาหารที่เน่าเสีย เบลกำลังล้างจานให้อยู่ ตอนนี้เราก็ไม่มีแบบว่าคนรับใช้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะซื้อแม่บ้านโครงกระดูกนะคะ โบเนฮิลดาเนาะ
<laughs>
ต้องซื้อมาดูแลแล้วโหเจ้าชายยังเสียงใหญ่เหมือนเดิม ไหนจูบกันหน่อยสิ
Goza.
Blurg.
อุ๊ยทำอะไรเจ้าคะ <laughs> เจ้าคะอะไร เดี๋ยวไปบุกเพได้ไง ทำอะไรเพคะ
Mm. Mm.
จูบเธอยามเช้าไงเบล
Mm. Mm.
ที่รักของฉัน เบลบอก
Mm.
หม่อมฉันยังไม่ได้อาบน้ำเลย
Mm.
<laughs> อยากถ่ายรูปจังเลยอะค่ะ มีถ่ายรูปโรแมนติกไหมเนี่ย โรแมนติกนะคะ สวมกอดเพียวมีลูก
Mm.
<laughs> กระซิบนะคะ กระซิบ
Mm. Mm.
Rokusip.
แล้วลมหวานเสน่ห์
Machum.
ขอเป็นแฟนนี่ไง
Blagadazo.
ตอนแรกเรายังตกหลุมรักกันอยู่นะคะ
Mm.
อย่างที่บอกไป
Panu Krimbo.
Whippy Voodle.
ให้หม่อมฉันอาบน้ำก่อนนะเพคะเจ้าชาย
Gazaks.
<laughs> ขอเป็นแฟนแล้วเหรอ โอเค ตอนนี้เป็นแฟนกันแล้วนะคะ ไม่ต้องอาบแล้วจังหวะเนี้ย
Mm.
เจ้าชายต้องแบบ
Mm.
ขืนใจเบล <laughs> อีกรอบนึงนะคะ ไม่รู้ว่ารอบนี้หญิงเบลเราจะยอมหรือเปล่านะ
Oh.
เพราะเป็นแฟนกันแล้วนะคะ เฮ้ยยอมจริงเหรอ อันนี้เป็นจูบที่ดีมาก เบลคงจะรู้สึกเหมือนกันนะคะ จูบที่ดีมากๆเลย
Ah.
Trukalana.
เบลบอกยังไม่อาบน้ำ
Volumina.
ไม่เล่นตัวแล้วเหรอ เบลคนเดิมคนที่เล่นตัวได้หายไปแล้วค่ะ คือเธอเนี่ยกล้าบอกรักกับเจ้าชายแล้วนะคะ กล้าสารภาพรักกับเจ้าชาย ขึ้นไปรอเลยเหรอ เบล เราอาจจะต้องเปลี่ยนชุดนอนนะคะ ของเบลนิดนึงนะคะ ต้องใส่ชุดขี้อ่อยแล้ว <laughs> เบลขึ้นมาในห้องนอนที่ตัวเองนอนเมื่อคืน เดี๋ยว งงบ้านอะชั้นบนแต่ว่ามีกระทะหมอนบัง <laughs> โผล่มาแต่คอ ก็เป็นวิวที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นห้องกระจกค่ะ เราจะได้เห็นวิวข้างนอก ข้างนอกก็เห็นเรานะคะ ขัดใจเหรอ
Femia Glufus?
เฮ้ย
Ugly.
ไม่ขัดใจ เบลเปลี่ยนไป
Hmm.
เจ้าชายก็เสียงใหญ่ๆ <laughs> เล่นอะไรกัน เจ้าชายหลอกเบลมาเล่นผีผม
What? What?
เดี๋ยวเรายังไม่แต่งงานนะ เป็นแฟนกันเฉยๆนะคะ เอ้า เบลท้องปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไอเราก็ลืมไปอยากได้ลูกเดี๋ยวนะคะ รางวัลชีวิตของเบล เอ้ย ช้าไปหรือเปล่าเนี่ย จะแลกรางวัลชีวิตของเบลนะคะ เป็นแฝดนะคะ การเจริญพันธุ์ที่สมบูรณ์นะคะ มีโอกาสที่จะมีลูกแฝด2หรือแฝด3ตายแล้วเราก็รีบกันเกินไปนะเมื่อกี้ รีบเกิน กอดบนเตียงนะคะ ตอนแรกวูฮูเฉยๆ แต่ว่าคือไม่คิดว่าครั้งแรกจะติดเลยอะเมื่อกี้คือแบบมีเสียงเด็กนะคะ
Lamo.
ตึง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 
Blania.
พยายามมีลูกอีกรอบหนึ่งนะคะ เผื่อรอบนี้จะได้แฝด
Hmm.
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าคิดว่าต้องจัดงานแต่งงานแล้วล่ะค่ะ คลิปนี้แต่งงานไม่ทัน เพราะว่ายังไม่ได้โหลดสถานที่แต่งงานมาเลยนะคะ แต่ว่าเราจะแต่งงานกันที่บ้านก็ได้เรื่องปกติ <laughs> โอเคก็ ทำอะไรต่อดีคะ เบล ขับถ่ายอนามัย ใช้ห้องน้ำอาบน้ำนะคะ เจ้าชายหิวแล้วค่ะ อันนี้อยากกินเนื้อเหรอ โอ้โห หิวใช่ไหม ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้าง โอ้ไม่มีเลย มีไส้กรอก กินไส้กรอก โอ้ กินเพียวๆได้เลยเหรอ ก็เป็นแบบมนุษย์หมาป่านะคะ ก็อาจจะแบบว่ากินได้เลย โอ้โห กินอย่างนั้นเลย กินของดิบนะคะ <laughs> สำเร็จด้วยอ่ะ แล้วดูดิเพิ่มเยอะไหม ก็โอเคอยู่นะ เจ้าชายทำอะไรต่อดีเนี่ย เล่นวิดีโอเกม อ้าว ทีวีอันนี้เล่นไม่ได้เหรอ งง ก็ถ้าเกิดว่าไส้กรอกหายไปเราต้องซื้อมาเพิ่มหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่งั้นเราก็ทำไส้กรอกไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม เสิร์ฟอาหารกลางวัน อ๋อ ยังทำได้อยู่นะคะ แต่ว่าต้องซื้อ ใช่ ต้องซื้อ ขนมปังปิ้งแล้วกัน อยากกินตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะมีลูกแฝดหรือเปล่า เบล อยากเห็นกวางนะคะ นางอยากไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสด้วย โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ฝรั่งเศสนะคะ <laughs> มีความมาว่ายน้ำ จะทำอะไรต่อดีเนี่ย เต็มไปด้วยความสกปรก อ๋อ จะซื้อ โบนิฮิลดานะคะ หรือว่าแม่บ้านโครงกระดูกนั่นเองค่ะ เราจะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เขาจะได้แบบว่ามาทำความสะอาดเนาะ ตอนนี้เบลเตรียมขนมปังปิ้ง เดี๋ยวมาปลุกเลย ไม่แน่ใจว่าแม่บ้านโครงกระดูกเนี่ยจะทำอาหารให้หรือเปล่า ต้องเป็นพ่อบ้านสิ
Tevja Budzag.
กุ้งกริ้งกุ้งกริ้ง เป็นกุญแจ นี่ออกมาแล้วก็จะ <laughs> น่ากลัวหน่อยๆ ก็ไม่น่ากลัวหรอก ฉันเป็นแม่บ้าน อยากรู้ประวัติของแม่บ้านคนนี้จังเลยค่ะ คือในซิม4เนี่ยไม่มีเนาะ แต่ว่าตอนที่ว่ามีภาค Adventure ภาคลาล่านะคะ ที่แบบว่าเข้าป่าไป ก็เห็นมีโครงกระดูก เขาก็เลยบอกว่ามี <laughs> ไอเราก็จบภาคนั้นไปแล้วเนาะ แต่ว่าแบบยังเล่นไปไม่ถึงที่แบบว่าเป็นโครงกระดูกนะคะ แต่ว่าเห็นโครงกระดูกในวิหารแล้วไง นางก็จะทำความสะอาดนะคะ ทิ้งของค่ะ แล้วก็พวกแบบอะไรเนี่ย อันนี้เบลคุณภาพปานกลาง ยังกินได้อยู่นะคะ ถ้านำไปใส่ตู้เย็น ลากได้ไหมเนี่ย โอเค เราจะใส่ตู้เย็นนะคะ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งค่ะ ใส่ไว้ แต่ก็ถนอมไม่ได้นาน แต่ก็ได้นานกว่าเดิม ก็ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ชิลๆนะคะ <laughs> ตรงนี้เนี่ยจริงๆเป็นที่ดินเปล่า สี่ที่นะคะ 1 2 3 4 รถไอติม ซื้อไอติมดีกว่ามาจอดหน้าบ้าน ก็ที่อื่นก็ยังไม่มีใครมาปลูกสร้างหรอกค่ะ เราก็เลยมาปลูกสร้างบ้านกันตรงนี้ ใครโทรหาเบลรับโทรศัพท์ เบลบอกกินไอติมก่อน ไม่ได้กินไอติมตั้งนานแล้วว่า
Oh. Hmm.
สายก็โทรเข้ามา โอเค เราจะกินไอติมโคนนะคะ อยากกินสตรอเบอรี่ค่ะ
Ooh. Zippable.
ก็เดี๋ยว ก็คิดถึงสัตว์เลี้ยงเนาะที่แบบเราไม่มีหมาแล้วเนี่ย เอ้า
Mm.
พ่อเบลโทรมาบอกนะคะว่า
Mm.
ม้าที่บ้านนะคะบลองคลอดลูกค่ะ
Mm. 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 Mm.
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
Mm.
ไปบ้า
Mm.
นเบลดีกว่า
Mm.
เอ้ย เบลหัวล้าน
Mm.
ไปบ้านพ่อเบลดีกว่า
Mm. Mm.
กำลังกินไอติมเพลินๆอยู่เลยอะ
Mm. Mm.
ก็ คือจะบอกว่าเราจะเลี้ยงมังกรนะคะ เมื่อกี้ที่พูดกันอยู่เนี่ย ซึ่งถ้าใครจำได้นะคะ คือเบลเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเบลไปที่หอสมุดนะคะ แล้วก็ไปเจอไข่มังกรนำกลับบ้านมาเลี้ยงใช่ไหมตัวสีม่วงอะ วีโอเล่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเลยค่ะ ไปไงเบลวิ่งไปหรอ โอ้เบลขับรถจริงปะเนี่ย เป็นห้องลับนะคะ ที่อยู่ชั้นใต้ดินค่ะ เดี๋ยวเบลมาเก็บไข่มังกรเลยนะคะ ทั้งหมด3ใบ ตอนนั้นเราให้เบลเนี่ยแอบหยิบไปใบหนึ่งใช่ไหม ก็จะเลี้ยงมังกรนะคะ มังกรก็จะมีทั้งมังกร ม่วง มังกรไฟ มังกรสีแดงนะคะ แล้วก็มังกรเขียว แล้วก็มังกรดำ <laughs> มาเก็บเร็ว ก็ขอให้แบบ เฮ้ย ทำไมมันมืดอ่ะ เดี๋ยวดิ เปิดไฟได้ไหม เป็นทางลับที่แบบว่าเข้ามายากหน่อยๆนะคะ นี่เข้ามาแล้วไฟก็จะติดอัตโนมัติค่ะ เก็บ ขโมย เบลเป็นขโมยได้ยังไง อีก5ชั่วโมงนะคะ มังกรก็จะ คลอดออกมาค่ะ เป็นเบบีนะคะ เร็วๆ เก็บเร็ว เร็วเบล เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้าน <laughs> กลับบ้าน กลับบ้าน ไปรอดูไข่มังกรกัน ก็ นั่นแหละค่ะ <laughs> เบลยิ้มปริ่มเลย เอ้ย เดี๋ยวดิ ไปดูม้าก่อนไหม ม้าที่แบบพ่อเบล โทรมาบอกว่าแบบม้าคลอดลูกเฉยเลย ตกลงบลองเป็นตัวเมียเหรอคะเนี่ย จำไม่ได้ละ เฮ้ย จริงด้วย บลองคลอดลูกนะคะ เป็นแฝด โอ้ย3ตัว เดี๋ยวนะ เบลมาถึงไข่มังกรฟักพอดีเหรอ อ๋อเปล่า เบลคุยกับไข่มังกรนะคะ
Sao.
โอ้ย
Nibnor.
นี่มังกรวีโอเล่นะคะ
Nerd.
มังกรของพ่อเบลนะคะ ที่แบบว่าของเบลเหมือนกันนั่นแหละเนาะ แต่ว่าเบลยกให้พ่อนะคะ แล้วบลองเป็นตัวเมียเมื่อไหร่เนี่ย
Shlorg.
ไม่ได้เล่นครอบครัวของมอริสนะคะ ก็เลยทำให้แบบ คือแบบม้าคลอดลูกอะ
Nugal. Shurfog.
คลอดแฝด 3ซะงั้นน่ะ
Norsa.
เฮ้ย เจ้าตัวนี้มาคุยกับเบลนะคะ หวัดดีเจ้า ตัวสีขาว เป็นลูกม้าทั้งนั้นเลย เบลจะเอาไข่มาเก็บไว้ตรงนี้ไม่ได้นะ เบลต้องเอากลับบ้านนะ เดี๋ยวมีคนขโมย
Zart.
เจ้าชายเป็นไรอะเจ้าชายเดินไม่ได้หรอ
Tashtul.
เอ้ย เบล พ่อของเธอไปไหนล่ะ พ่อหาย เบลจะอ้วกนะคะ จากการแพ้ท้องแน่เลยไม่ทราบสาเหตุ เบลอยากเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับบลองนะคะ เบลคิดถึงบลองค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย ตัวสีขาวหมดเลยนะคะเนี่ย ความรักนะคะ ให้ดมมือแล้วก็เดี๋ยวเรากอดนะคะ เฮ้ย อันนี้มันหิน อ้าว ม้าทะเลาะกับลูก ฝนตกแล้วค่ะ อันนี้มันหินไอ้นี่นี่นะ ที่แบบว่าเปลี่ยนสภาพอากาศอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบหมาป่าเนี่ย เราจะเปลี่ยนให้เป็นพายุปีศาจ หรืออยากลองอะเปลี่ยนดีกว่า ดีเหรอ เป็นพายุดีเหรอ ตอนนี้ฝนตกอะเนี่ย ถ้าพายุก็แบบ เมืองคงพังอะ แล้วชายหิวแล้วเนี่ย ให้มาทำอะไรพิเรนอีกละ ก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นแม่มด เป็นแวมไพร์นะคะ ก็จะเปลี่ยนสภาพอากาศตามที่แบบเราเป็น เอ้า ไม่ ข้าโดนคำสาปอีกแล้ว ไม่นะ เจ้าชาย เจ้าชาย เอา เอา อะไรเจ้าชายเปลี่ยนทรงผมและแบบหนวดเคราอีกแล้วนะคะ แปลงร่างตอนนี้ <laughs> ไม่ แล้วไอ้เจ้าชายมาทำอะไรอะ สรุปเราไม่ได้หายเป็นหมาป่าจริงๆหรอคะ เบลไม่ได้รักเจ้าชายจริงๆหรอ อ้าวรถไอติมเมื่อกี้รถไอติมตามมา เบลเป็นไงบ้างเป็นเพื่อน เอ้าเบลกลับไปแล้วนะคะ เบลกลับไปแล้ว <laughs> กลับบ้านแบบว่าไม่รอเจ้าชายเลย อาดัมเจ้าชายอสูรได้ปล่อยพลังพายุปีศาจ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันคือหินเปลี่ยนสภาพอากาศนะคะ อ้าวมันมีแมลงอะไรออกมาเต็มเลยอะ จับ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 
<laughs> Oos.
ข้าทำมันสำเร็จ ก็ใช้พลังให้เกิดผลนะคะ มีแบบหิ่งห้อยก็ไม่เชิงอะ ตัวอะไรสักอย่างนะคะ แอบจับให้หมดเลย อึ๊บ <laughs> อ๋อ เป็นสภาพอากาศหิมะค่ะ เป็นไปได้ยังไง หิมะตกในฤดูร้อน เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ นี่คือฤดูร้อนแต่ กลายเป็นแบบหิมะตกนะคะ ทุกคนก็คงจะแบบ เกิดอะไรขึ้น ช็อกไปหมดเลย หินกำลังเปลี่ยนสภาพอากาศนะคะ เจ้าชายหิวเนี่ยกินแมลงที่จับมาได้ไหม มีแต่ปล่อยนะคะ กินไม่ได้ ให้เจ้าชายกลับร่างเดิมแล้วนะคะ เจ้าชายเล่นสเก็ต เดี๋ยว อ๋อ เหตุผลที่แบบว่า เปลี่ยนสภาพอากาศตอนนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะมาเล่นสเก็ตตรงนี้นี่เอง เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวจบกันก่อนดีกว่าเนาะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะได้แบบว่าจัดงานแต่งงานอย่างถูกวิธีนะคะ แล้วมาดูกันว่าเบลจะได้ลูกแฝดตามที่ คิดไว้หรือเปล่านะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไม่ได้เล่น The Sims 3 นานมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนยังรอคอยดู The Sims 3 กันอยู่นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์